สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการช่างมันน้าที่ช่องMeOod Channel นะครับ วันนี้ก็ อีกเช่นเคยนะครับอยู่กับน้องคำคูณรถตู้ Toyota Commuter นะครับ วันนี้ เราก็จะมาซ่อมบำรุงกันก็เดี๋ยวเรา มาดูกันตรงนี้นะครับเข้าจากด้านท้ายเนาะ โอเค มุดเข้าไป ตำแหน่งที่เราจะทำกันก็จะอยู่ตรงนี้นะก็คือเราจะเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังของตัวรถนะครับผมโอเคครับเมื่อเราดูจุดตรงนี้แล้วนะ ก็เรามาดูอุปกรณ์กันนะครับที่เราจะต้องใช้ ในการเปลี่ยนถ่ายนะครับอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือตัวน้ำมันที่เราจะเปลี่ยนนะครับเป็น น้ำมันเกียร์ความหนืดอยู่ที่ 80 ถึง 90 หรือบางคนจะใช้เป็นตัวพรีเมียมก็มีนะแต่ถ้าเป็นเฟืองท้ายก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่าถ้าเป็นเฟืองท้ายแบบไหนนะครับรุ่นธรรมดาหรือเป็น Limited Slip นะครับ ถ้ามี Limited ก็จะต้องมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะ ต้องเป็น Limited ด้วยนะครับ เพื่อรักษาเฟืองท้ายของเรานะครับให้อยู่ไปนานๆนะครับก็คือใช้ให้ถูกประเภทนั่นเอง อันดับต่อไปก็จะเป็นประแจนะครับเป็นประแจบล็อกนะครับเบอร์ 24 นะครับก็ใช้ขันน็อตถ่ายน้ำมัน เฟืองท้ายแล้วก็เติมนะครับจะใช้เบอร์เดียวกันเลยแล้วก็ ที่รองน้ำมันตัวนี้ก็ น้ำมันจะอยู่ประมาณ 3 ลิตรนะครับก็คือให้เราดู ตัวแกลลอนตัวนี้นะครับให้อยู่ ใน 3 ลิตรนะครับอย่าให้น้อยกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายออกมาปุ๊บเดี๋ยวมันจะล้นเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย
อีกไม่กี่นาทีต่อมา
โอเคครับเบื้องต้นก่อนที่เราจะคลายน็อตตัวปลั๊กถ่ายนะครับก็ให้เราคลายน็อตตัวนี้ก่อนนะคลายน็อตเติมน้ำมันก่อน เพื่ออะไรเพราะว่าถ้าสมมุติเราคลายตัวนี้ปุ๊บถ่ายน้ำมันหมดแล้ว แล้วเราขันตัวนี้ไม่ออกนะครับมันก็จะ มีปัญหาเราก็จะเคลื่อนรถไปไหนไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเคลื่อนปุ๊บตัวเฟืองเนี่ยจะเสียนะครับเฟืองดอกจอกเฟืองด้านในอะไรเงี้ยมันจะเสียหาย ก็ให้เราคลายตัวนี้ก่อนเพื่อให้รู้ว่าถ้าเราถ่ายน้ำมันแล้วเนี่ย ยังไงเราก็เติมเข้าไปได้นะครับโอเคเราเริ่มกันเลย เมื่อคลายเสร็จแล้วนะไม่จำเป็นจะต้อง คลายจนหมดนะครับแล้วก็เรามา คลายปลั๊กถ่ายกันเลย ก็ถ้ารถเราเพิ่งวิ่งมานะก็ หา อะไรมา เพื่อไม่ให้โดนน้ำมันนะครับ คือถ้าใครถ่ายเสร็จปุ๊บนะครับเหมือนเมื่อกี้ก็จะมาถอดตรงนี้เพื่อให้น้ำมันไหลออกมาสะดวกก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อให้รวดเร็วในการถ่ายโอเคเดี๋ยวเรารอน้ำมัน หยดหมดแล้วก็ค่อยมาปิดน็อตแล้วก็ค่อยมาเติมน้ำมันกันนะครับโอเค
อีกไม่กี่นาทีต่อมา
ครับก็ในระหว่างรอน้ำมันจะหยดหมดนะครับก็ ตัวนี้นะครับให้เราทำความสะอาดด้วยนะครับเพราะมันก็จะมี คราบน้ำมันมีเศษนะครับเศษเหล็กที่ติดอยู่ อันนี้เป็นตัวปลั๊กเติมนะครับจะเป็นแบบ ไม่มีแม่เหล็กนะครับแต่ถ้าเป็นตัว ที่ ด้านปลั๊กถ่ายนะครับมันจะมีแม่เหล็กนะเดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้ก่อน ก็เช็ดนะครับทำความสะอาดให้สะอาด จะมีแหวนอยู่ด้วยนะ ก็แหวนนี้ถ้าพูดถึงจริงๆถ้าตามศูนย์บริการเนาะเขาก็จะให้เปลี่ยนแหวนนี้ทุกครั้งนะครับ แต่นี้เราทำเองก็ถ้าคนมีงบเยอะๆก็เปลี่ยนเลยก็ดีนะครับเราก็จะได้มั่นใจในการเดินทางของเราแต่ถ้าสมมุติเรา เป็นช่างหรือเรารู้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกครั้งก็ได้นะ ก็แค่ไม่ให้มันซึมนะครับโอเค ตัวนี้ไม่เท่าไหร่แต่ตัวเนี้ย ถ้ามีคือเราเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันถ้าหยดมาเราก็ต้องเสียเวลาที่จะถ่ายน้ำมันออกมาแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันใหม่เราจะสิ้นเปลืองเพิ่มไปอีกนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะให้เราใส่ ตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวปลั๊กถ่ายนะครับเดี๋ยวผมจะเช็ดเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นตะกอนนะครับตะกอนเหล็ก เช็ดมาให้ดู นี่ โอ้โหเยอะนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมองไม่ออกมันก็จะเป็นเหมือนกันอย่างเงี้ย เศษเหล็กนะครับ ก็จะมีเป็นเม็ดๆเล็กๆอยู่ด้วยนะ เสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะ นี่ตัวปลั๊กเติม แล้วก็อันนี้ที่เป็นปลั๊กถ่ายนะครับก็เช็ดคราบ พวก ตะกอนหรืออะไรออกหมดแล้วนะครับ พร้อมที่จะ ติดกับแล้วก็ เติมน้ำมันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา รอน้ำมันเสร็จแล้วก็เราค่อยมาเติมกันนะครับ
อีกไม่กี่นาทีต่อมา
ก็เมื่อน้ำมันหยดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทำการเช็ดทำความสะอาดนะ ทั้งจุดถ่ายน้ำมันนะครับแล้วก็ตรงปลั๊กเติมเนาะ เพราะว่าตอนที่เราเติมเนี่ยเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องมีสิ่ง สกปรกเข้าไปข้างในนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็นำน็อตนะครับปิด ปลั๊กถ่ายนะครับ ก็ขันล็อกให้แน่น โอเค เดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมนิดนึงนะก็คือ เพื่อความสะดวกในการใส่นะให้ถอด ยางสเปรย์ออกด้วยนะครับเพราะว่า ตอน ที่จะใส่เนี่ยตัว ขวดเนี่ยมันจะมาชนนะครับกับยางสเปรย์ เราจะใส่ยากนะครับ โอเคเราใส่กันเลย โอเคครับตอนนี้ก็น้ำมันเต็มแล้วนะ ดูง่ายๆก็คือถ้าน้ำมัน ไหลออกมานะแสดงว่าโอเคแล้วแล้วก็เราก็ปิด น็อตนะครับแล้วก็ขันล็อกให้แน่นนะครับ โอเคเสร็จแล้ว เราก็ เช็ดทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็เช็ดคร่าวๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาล้างนะ ล้างกับ น้ำยา ล้างรถหรือ สบู่ น้ำยาล้างจานอะไรก็ได้นะครับเพื่อล้างคราบน้ำมันออกแค่นั้นเอง แล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เราเอาไว้ดูว่าสมมุติถ้าน้ำมันเกิดมีการรั่วซึมนะครับเราก็จะได้เห็นคราบน้ำมันที่ไหลลงมานะครับ โอเคนั่นคือหลักการที่เราจะต้องล้างนะครับตรงนี้ โอเคเสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่าย นะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับน้ำมัน ที่เราเปลี่ยน น้ำมันที่ถ่ายออกนะครับ ก็เทียบกันอันนี้เป็นน้ำมันใหม่นะครับ ก็เทียบกันก็ เห็นต่างกันชัดเจนนะครับว่า น้ำมันใหม่เนี่ยใสนะครับสีทอง นะ น้ำมันที่เปลี่ยนออกก็จะขุ่นๆนะครับออกดำๆแล้วนะครับ ซึ่งระยะการเปลี่ยนถ่ายนะครับ ตัวนี้ทางศูนย์บริการนะครับกำหนดเอาไว้อยู่ที่ 40,000 กิโลเมตรนะครับหรือจำนวน 2 ปีนะครับให้เรา ทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับคือถ้าสมมุติเราวิ่งไม่ถึง 40,000 กิโลเมตร นะครับเมื่อครบ 2 ปีแล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนนะครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าน้ำมันมันโดนทั้ง อากาศนะครับโดนทั้งความร้อน โดนทั้ง การเสียดสีนะครับการใช้งานนี่แหละก็จะทำให้น้ำมันเนี่ยเสื่อมลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติน้ำมันเสื่อมแล้ว ไม่สามารถหล่อลื่นได้นะครับทีนี้ก็จะส่งผลต่อเฟืองท้ายนะครับก็จะเกิด อาการที่แบบเห็นชัดที่สุดนะครับก็คือ เฟืองท้ายจะหอนนะครับจะมีเสียงขณะตอนเราขับนะครับ ดังวื้อวื้อวื้อนะครับนั่นนะก็เนื่องจากการไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือน้ำมันเฟืองท้ายรั่วไหลนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับอาจจะรั่วตามปลั๊กถ่ายหรือจะรั่วตามออกมากับตัวดุมล้อก็ให้เรามันตรวจเช็คนะเพราะมันจะมีซีลอยู่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเลยครับ ถ้ามีอะไรดีๆก็จะนำมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้คลิปหน้าก็เจอกันใหม่สวัสดีครับ